วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพูดถึงดราม่าของ Plagueboymax Lil TJay และ Fivio Foreign ที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยในโลกอินเทอร์เน็ต หลังจากที่เมื่อประมาณ 2 วันที่แล้วครับผม ตัว Lil TJay และ Fivio เนี่ยได้ไปออกไลฟ์ในช่องของ Plagueboymax ก่อนที่จะมีดราม่ากันยกใหญ่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่ามันเกี่ยวข้องกันกับการสูบกัญชาใน Airbnb ซึ่งจริงๆ แล้วมันมีเรื่องอะไรที่มันมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวให้เข้าใจกันไปตั้งแต่แรกจนจบเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยดราม่า Plagueboymax Fivio แล้ว Lil TJay เนี่ยมันเป็นมาเพราะอะไรกันแน่ และทำไมตัว Lil TJay Fivio Foreign ถึงถูกกระแสตีกลับขนาดนั้น แต่อีกหนึ่งเรื่องที่ผมจะต้องมาพูดถึงในวันนี้ด้วยเกี่ยวกับสถานการณ์เนี้ยมันคือการที่วันนี้ฮะ แรปเปอร์ส่วนใหญ่อย่าง Lil TJay และ Fivio Foreign เนี่ยยังเข้าใจผิดอยู่เลยว่ามันเป็นยุคของแรปเปอร์และแรปเปอร์เนี่ยจะทำอะไรก็ได้ ทั้งๆที่จริงๆ ในโลกของสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องพูดกันตรงๆว่ามันเป็นยุคของ live stream สตรีมเมอร์เนี่ยมันขึ้นมาเป็นใหญ่ไปแล้ว แล้วผมก็จะมาพูดถึงประเด็นนี้เกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาด้วย เกี่ยวกับวงการแรปของสหรัฐอเมริกาด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมาอย่างไง ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ไปเติมพลังกันก่อนดีกว่าครับ เหตุการณ์ดราม่าทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาเมื่อประมาณ 24 ชั่วโมงที่แล้ว หลังจากที่ตัว Plagueboymax Streamer ที่กำลังเป็นที่โด่งดังมากเลยใน YouTube ใน Twitch ให้นำพา Rapper 2 คนจากนิวยอร์กมาออกในไลฟ์กัน ชาย 2 คนนั้นครับผมก็คือ Lil TJay แล้วก็ Fivio Foreign ประเด็นก็คือหลังจากที่มีคลิปออกมา Fivio กับ Lil TJay เนี่ยก็ถูกดราม่าไปอย่างมาก เพราะในไลฟ์ที่ไปที่บ้านของ Plagueboymax เนี่ยเขาไปสูบกัญชากัน และ Plagueboymax เนี่ยทำหน้าตาค่อนข้างที่จะไม่พอใจครับหันมาหา Lil TJay แล้วก็ Fivio Foreign ที่เพิ่งเดินเข้ามาในไลฟ์ได้ไม่ถึง 5 นาที บอกว่าถ้าจะสูบไปสูบกันข้างนอก ข้างนอกมีที่ให้สูบอยู่ อย่ามาสูบข้างใน หลังจากที่เขาพูดอย่างนั้นไปครับเขาก็ทำหน้าไม่พอใจนะสตรีมเมอร์ที่มีชื่อว่า Plagueboymax เนี่ยก่อนที่จะหันหน้ากลับไปทำท่ากิน oxtail ของเขาต่อ กิน oxtail ของเขาต่อไป จริง ๆ แล้วเนี่ยหลังจากวินาทีนั้น Fivio Foreign กับ Lil TJay ครับก็คุยอะไรกันเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะเดินออกไปจากสตรีมนะแล้วก็จบเรื่องราวทั้งหมดลง แต่ดราม่ามันก็เกิดขึ้นเมื่อสตรีมเนี้ยถูกปล่อยเป็นคลิป YouTube ลงไป ทางคอมเมนต์อ่ะเขาก็ไม่พอใจตัว Fivio Foreign กับ Lil TJay โดยเฉพาะ Lil TJay ครับ ที่ดูทำท่า reaction ไม่ค่อยจะมีมารยาทสักเท่าไหร่ คนในอินเทอร์เน็ตเขาก็พูดกันว่า คุณลองคิดดูสิว่าคุณสองคน Fivio กับ Lil TJay เนี่ยเป็นแขกรับเชิญของ Plagueboymax คุณไปหา Plagueboymax ที่บ้านของเขา เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็น Airbnb ห้ามสูบปุนได้ไหม ถ้าสูบเนี่ยไปสูบข้างหน้า การที่คุณไปเยี่ยมบ้านคนอื่น เขาบอกว่าจะทำอะไร คุณก็ควรจะต้องทำอย่างนั้นถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยากมากขนาดไหนกันเชียว ที่คุณจะแค่ออกไปสูบข้างหน้า หรือดับก่อน การเลิกสูบเพียงแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยมันคงจะไม่ฆ่าใครตายหรอกมั้ง และภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นครับ ทางคอมเมนต์ของคลิป Plagueboymax เนี่ยก็เต็มไปด้วยบุคลากรชาวโลกที่ออกมาร่วมลุมโจมตีลุมประณาม Lil TJay ที่ทำท่าทางไม่น่ารักเอาซะเลย บวกกับ Fivio ที่ก็พ่นควันใส่หน้า Plagueboymax ก่อนที่จะแยกย้ายออกกันออกไป งานนี้ครับเมื่อตัว Lil TJay เห็นท่าไม่ดี Lil TJay เขาก็เลยได้ไลฟ์ลงมาในช่องของเขาเช่นกัน และในไลฟ์ของ Lil TJay นั้นมันก็ได้ทำให้เรื่องทุกอย่างนี้มันค่อนข้างที่จะแย่ลงประมาณ 100 เท่าได้ Lil TJay ครับได้เริ่มไลฟ์โดยการหยิบเงินสดออกมา แล้วก็บอกว่าเขาไปที่ไหน เขาก็จะสูบทั้งนั้นแหละทำไมมันจะมีใครห้ามเขาได้ ก็ถ้าเกิดว่ามันจะโดนปรับขึ้นมาเนี่ยก็เอาเงินไปแล้วก็เอาเงินตีกล้องบอกเนี่ยไอ้หนูน้อยเอาเงินไปนะแล้วเขาก็พูดต่อไปครับ Lil TJay ว่าไม่มีใครสามารถห้ามเขาได้ทั้งนั้นไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ตามถ้าเกิดว่าใครจะห้ามเขาสูบเขาก็จะสูบต่อไปถ้าเกิดว่าจะโดนค่าปรับเขาก็ยินดีที่จะจ่ายเขาก็บอกว่าเรื่องนี้มันดูจะเป็นเรื่องเล็กน้อยมากแล้วก็ไม่เข้าใจว่า plagueboymax เนี่ยจะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ทำไมนอกจากนั้นแล้วเขาก็พูดต่อไปว่าหัวคิดเรื่องอื่นอยู่นะวินาทีนั้นไม่ค่อยได้สนใจเรื่องที่ plagueboymax หรือว่าอะไรเพราะเขาเนี่ยไม่รู้จักเลยว่า plagueboymax คือใครแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าที่นี่เนี่ยสูบไม่ได้ด้วยหัวกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่แล้วเขามาที่นี่ทำไมล่ะเขาบอกว่ามาที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าเขาถูก fivio เป็นคนชวนมาเขาไม่ได้มาเองเขาไม่ได้มาเพราะเขารู้จัก plagueboymax หรืออยากจะโปรโมทแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นครับเมื่อ plagueboymax ทำหน้าตาไม่พอใจและพูดจาที่กิริยาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เขาก็เลยคิดว่าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วว่ะ fivio กลับกันดีกว่า มันก็เลยเป็นคลิปที่เขากลับไปเรื่องนี้แหละที่เราจะมาพูดกันอีกเรื่องหนึ่งครับผมว่า Lil TJay ดูท่าจะไม่เข้าใจมากๆเลยว่าทำไมกระแสมันถึงตีกลับในมุมในหัวของ Lil TJay เนี่ยครับเขาก็คิดอยู่ว่าทุกคนที่เป็นแฟนคลับบนโลกใบนี้ก็คงจะต้องคิดอยู่แล้วว่าเขาเป็นแรปเปอร์แรปเปอร์เนี่ยทุกคนก็เข้าใจอยู่แล้วว่าต้องสูบกัญชาจะสูบที่ไหนก็ได้และการที่เขาทำตัวเป็นนักเลงในไลฟ์ออกไปแบบนั้นพร้อมกับเขาบอกว่าเขาจะไม่สูบเอาเงินไปเนี่ยมันดูเป็นกิริยาท่าทางที่แรปเปอร์จะชอบทำกันเพราะฉะนั้นทำไมในคอมเมนต์เนี่ยถึงเข้าข้าง plagueboymax อะเรื่องที่ผมอยากจะมาพูดวันนี้ก็คือตัวเรื่องสิ่งที่ lil tjay อะเข้าใจผิดนั่นแหละฮะจริงๆแล้วเนี่ยการที่ Lil TJay กระทำสิ่งทุกอย่างที่เขาทำถ้าเป็นเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วนะทุกคนคนในไลฟ์ก็คงจะออกว่า Lil TJay เท่มากแบบนี้เท่ที่สุดแล้วแล้วก็เยินยอสิ่งที่ Lil TJay ทำกันเข้าไปใหญ่แต่ในยุคนี้ครับผมมันเป็นยุคที่คนเนี่ยเขาไม่ได้ตื่นเต้นแล้วว่าแรปเปอร์เนี่ยมีสร้อยเพชรแรปเปอร์มีสร้อยทองแรปเปอร์รวยมีรถหลายๆคันเพราะถ้าไปดูกันเอดินรอสไคสเน็ตมีสร้อยที่ใหญ่กว่าสตรีมเมอร์ทุกๆวันนี้หรือสตรีมเมอร์หลายๆคนทุกวันนี้ดูท่าว่าจะมีเงินมากกว่าแรปเปอร์ที่เราได้เห็นกันอีกด้วยซ้ำแต่หนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดที่สตรีมเมอร์พวกนี้ทำได้และเป็นข้อเป็นโจทย์ที่แรปเปอร์เขาต้องการจะทำกันเลยคือสตรีมเมอร์สามารถทำให้คนทุกคนที่เป็นแฟนคลับของเขาเข้ามาในทุกวันเข้ามาดูเขาในทุกวันเพื่อที่ต้องการจะอยากดูว่าในแต่ละวันเนี่ยไอสตรีมเมอร์ที่แต่ละคนชอบเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่เพราะฉะนั้นครับในทุกๆวันตั้งแต่ตื่นมาครับเมื่อคุณเป็นแฟนคลับของสตรีมเมอร์คนไหนในยุคนี้คุณจะเข้าไปดูว่าเขาทำอะไรนั่นน่ะคือสิ่งที่แรปเปอร์ต้องการจะทำให้ได้เว้ยแรปเปอร์ทุกคนครับต้องการจะยึดและสร้างฐานแฟนคลับโดยการที่ต้องการให้แฟนคลับทุกคนเนี่ยอยากรู้ว่าแรปเปอร์คนนี้ตื่นมาเขาทำอะไรวะเข้าไปดู story เข้าไปทำอะไรเพราะฉะนั้นเวลาที่แรปเปอร์โปรโมทอะไรคนก็จะได้เห็นด้วยถูกไหมแต่วันนี้เมื่อสตรีมเมอร์มันเป็นแพลตฟอร์มที่เขาก็ไลฟ์กันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วทุกอย่างมันดูจะตอบโจทย์เลยว่าแฟนคลับเมื่อตื่นมาอยากรู้ว่าใครทำอะไรคุณก็เข้าไปดูในสตรีมได้เพราะเขาก็แทบจะไลฟ์กันอยู่24ชั่วโมงอยู่แล้วแฟนคลับก็ยิ่งจะติดและมี connection กับสตรีมเมอร์คนนั้นเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นครับผมถึงบอกว่าในยุควินาทีนี้นะแฟนคลับของ plagueboymax เนี่ยถึงได้ออกมาปกป้อง plagueboymax แล้วมันดูจะมีน้ำหนักไปมากกว่าแฟนคลับของ Lil TJay ที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็คงมาออกมาบอกว่าไอ้กิริยาแก๊งสเตอร์ก้าวร้าวแบบ lil tjay เนี่ยมันเท่ แต่ในวินาทีนี้ที่คนส่วนใหญ่เขาไปเยินยอ แล้วมีสตรีมเมอร์เป็นไอดอลมากกว่ามีแรปเปอร์เป็นไอดอลแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมในคอมเมนต์เขาไม่มีใครที่เข้าข้างการกระทำที่มันดูท่าจะเห็นแก่ตัวเอาแต่ใจของแรปเปอร์ที่มันเท่มาตลอด 10 ปีที่ผ่านมา แต่วันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วไงฮะ และ lil tjay ก็ดูท่าว่าจะคิดแบบนี้จริง ๆ หลังจากที่เขาได้ไปไลฟ์ต่อกับ DDG โดยการที่เขาได้พูดกับ DDG ไว้ว่าทำไมมันเรื่องใหญ่ตรงไหนการที่เขาสูบกัญชาเนี่ยใครๆเขาก็สูบกัน นอกจากนั้นแล้วนะไอการที่มันมีดราม่าขนาดนี้การที่เขาไปทำให้ Plagueboymax มีดราม่ามียอดวิวคนพูดถึงกันเนี่ยแค่นี้มันก็จ่ายค่า Airbnb ของ Plagueboymax ไปได้แล้ว นี่ไงล่ะฮะ ตัว lil tjay เนี่ยน่าจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการเป็นสตรีมเมอร์ในยุคสมัยเนี้ยเผลอๆ Plagueboymax มีเงินมากกว่า lil tjay แล้วด้วยซ้ำถูกไหมล่ะ และการที่ lil tjay กับ fivio ครับสุดท้าย มีดราม่ามากๆ จากที่เขาคิดว่าการกระทำของเขาจะทำให้คนเนี่ยเข้ามาเยินยอเขาว่าเขาแก๊งสเตอร์ มันกลายเป็นคอมเมนต์เนี่ยมันกลับมาด่าเขา fivio เนี่ยก็ถึงกับจะต้องมาออกมาไลฟ์พูดถึงเรื่องราวที่ออกเกิดขึ้นลงใน TikTok ของเขาเลยนะ บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขางงมากเลยว่าทำไมเนี่ยคนมันถึงมี tension กัน พอเข้ามาในห้อง พอเข้ามาในกล้อง มันดูจะดุเดือดยังไงก็ไม่รู้ทั้งที่ก่อนหน้าจะเข้ามาในกล้องทุกคนยังดูปกติอยู่เลย แล้ว fivio ก็ได้เล่าให้ฟังว่าแชทเนี่ยคงจะไปปั่นหัว Plagueboymax คงจะไปพูดอะไรสักอย่างแล้ว Plagueboymax เนี่ยคงจะไปอ่านแชทแล้วก็รู้สึกว่าการกระทำของ fivio กับ lil tjay เนี่ยมันไม่น่ารักนี่แหละฮะคำพูดของ lil tjay กับ fivio เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นจริงๆว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตามทันเลยว่าในยุคสมัยเนี้ยทำไมค่ายของพวกเขาอ่ะถึงต้องสั่งให้ออกรายการของ Plagueboymax ล่ะเพราะว่า Plagueboymax ในวินาทีนี้เขาเป็นสตรีมเมอร์เกี่ยวข้องกับโลกฮิปฮอปมาก ๆ เลยฮะลองมาจาก DJ Akademiks นะ Adin Ross หรือว่า Kai Cenat เนี่ยเขาจะเล่นเกม iShowSpeed เล่นเกมถูกไหมแต่ Plagueboymax เนี่ยเขาจะมีรายการ In the Booth ที่ไลฟ์กันเอาแรปเปอร์มาอัดเพลงสดๆ แล้วก็ปล่อยลงในช่องของเขา หรือสตรีมทำคอนเทนต์ที่มันค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องกับโลกแห่งแรปเปอร์มากกว่า มันก็เลยทำให้ทุกวินาทีนี้ถ้าจะมีสื่อสื่อไหนที่ค่ายเนี่ยอยากจะให้ศิลปินของพวกเขาไปออกมากที่สุด มันก็จะเป็นพวกสตรีมเมอร์พวกนี้แหละ เพราะมันทำให้พวกเขาเนี่ยได้ยอดมากจริง ๆ ทีนี้มันก็ไม่เหมือนกับโลกที่แรปเปอร์พวกนี้เคยเจอมาแล้วครับผม คิดดูแรปเปอร์พวกนี้นะไม่ว่าจะไปทัวร์ที่ไหนทำอะไรที่ไหน ผู้จัดการของเขาสถานที่ที่เขาไปที่ที่จ้างเขาไปทุกคนเนี่ยจะต้องทำเหมือนว่าพวกเขาเป็นพระเจ้า หมายถึงว่าถ้าสมมติ Airbnb หรือที่พักที่นี้ห้ามสูบกัญชามาตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ถ้าวันนี้ lil tjay จะมาพักเพื่อเล่นคอนเสิร์ต lil tjay สูบได้ไอทีมงานห้ามสูบนะแต่ lil tjay สูบได้ และแรปเปอร์ทุกคนบนโลกก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดฮะลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าคุณไปถ้าเกิดว่าแรปเปอร์ที่แก๊งแก๊งมากๆนะไปไลฟ์กับใครเอาใครเดีย YG แล้วกันไปออกกับ Plagueboymax ถ้า Plagueboymax หันมาเฮ้ยเฮ้ย Airbnb นี่สูบไม่ได้ไปสูบข้างนอกดิเออขอบคุณขอบคุณ พูดจาแบบว่า ก้าวร้าวก้าวร้าวแบบนี้ คุณคิดว่า YG จะตอบโต้ยังไงฮะ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วเราไม่ใช่แค่ YG ผมว่าแรปเปอร์ 80% เนี่ยก็คงจะตอบโต้ไม่ต่างกับที่ Lil TJay ทำหรอกเผลอๆเนี่ยจะตบกระบาล Plagueboymax ให้ด้วยด้วยซ้ำฮะ คำถามก็คือแต่ว่าวันนี้คนในคอมเมนต์แฟนคลับเนี่ยเขาไม่ได้สนใจกับความก้าวร้าวความโหดแล้วเขาไม่ได้เยินยอแรปเปอร์เหมือนสมัย 5 ปีที่แล้วแล้ว สมัยนี้คนเขาเยินยอสตรีมเมอร์กันไปแล้ว อันนี้ผมพูดถึงเมืองนอกนะไม่ได้พูดถึงผม ดูจากยอดวิวผมที่มันแสงจะน้อยนิดก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่ผมพูดอยู่อย่ามาว่าผมแล้วกันนะฮะนั่นแหละเพราะฉะนั้นนี่แหละมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมดราม่ามันถึงทะลุคุกุ่นมา แต่ถามว่าการที่ Plagueboymax หันไปพูดจาแบบนั้นใส่แรปเปอร์ที่เป็นแขกรับเชิญมันถูกไหมมันควรไหมผมว่ามันก็เป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติกันมากเกินไปจริงๆนั่นแหละ และหลังจากที่ผมได้recap เหตุการณ์ทั้งหมดให้เพื่อนๆฟังเนี่ย เพื่อนๆอยากรู้กันหรือเปล่าล่ะ ว่าจริงๆ แล้วความจริงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการจุดบุหรี่ขึ้นมาสูบในแอจุดสูบ blunt ใน Airbnb แค่นั้นจริงๆเหรอ ทำไมสภาพอากาศในห้องไลฟ์นั้นมันดูตุยๆ ตั้งแต่วินาทีแรกแล้ว เพราะว่าความจริงแล้วครับ มันมีเหตุการณ์ที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ว่าไอ้ดราม่าเนี้ยมันแทบจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ blunt ที่ fivio และ Lil TJay จุดขึ้นมาสูบเลย ส่วน Plagueboymax ก็ขี้โมโหที่คนเข้ามาในคลิปเขาเยอะเกินไป โดยที่ไม่ได้รู้เรื่องเลย ว่ามันมีเหตุการณ์ดราม่าที่มันสุดจะครุกรุ่นเกิดขึ้นข้างหลังเขา และคำพูดคำจาที่เขาไปก้าวร้าวใส่ fivio กับ Lil TJay เนี่ยมันเลยทำให้สถานการณ์ที่มันแย่อยู่แล้วเนี่ยมันแย่ลงไปอีกนั่นแหละฮะ ทีนี้ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังกันว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไง เหตุการณ์จริงๆในวันนั้นเนี่ย Plagueboymax ครับผมชวน Bayswack แรปเปอร์อีกคนหนึ่งจากนิวยอร์กเพื่อที่จะมาอัดรายการแล้วก็ถ่าย In the Booth เอาแรปเปอร์มาอัดเพลงสดๆ ออกไปในรายการเลย แต่ Bayswack ครับผมได้เชิญศิลปิน เด็กๆของ Bayswack มาด้วยในวันนั้น ไม่พอครับ Bayswack ยังได้โทรไปหา fivio บอก fivio ว่าเนี่ยเขาจะไปออกไลฟ์ในช่อง Plagueboymax fivio ก็ไม่ได้มีหัวเกี่ยวข้อง ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสตรีมกับโลกอินเทอร์เน็ตปัจจุบันหรอก แต่ก็เคยเห็น Plagueboymax มาก่อนครับ fivio เนี่ยก็เลยได้ตกลงกับ Bayswack บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปด้วย ถึงเวลาพอเริ่มสตรีมเนี่ย Plagueboymax กับ Bayswack เนี่ยก็ได้อยู่ในไลฟ์นั้นทำงานทำนู่นทำนี่ในก็ไลฟ์ด้วยกันอยู่นะ มีความสนุกสนานประเด็นก็คือ fivio ไม่ได้มาคนเดียว fivio โทรไปชวนเพื่อนของเขาที่เกิดและโตมาจากนิวยอร์กบรอนซ์เหมือนกันอย่าง Lil TJay ครับ บอก Lil TJay จะไปหา Plagueboymax ไปดูด้วยกันไหม แล้วก็เปิดคลิปของอดินรอสให้ดูฮะ Lil TJay บอกว่า อ๋อ เคยเห็นใน Plagueboymax ในคลิปของเอดินรอสไปสิ ไม่เป็นไรหรอก ดูความที่ Lil TJay ก็สนิทกับ fivio มาก ก็เลยไปด้วยกันนะ ถึงเวลาเมื่อ fivio กับ Lil TJay ไปถึงในห้องไลฟ์ของ Plagueboymax ก็มี Plagueboymax Bayswack กับลูกน้องของ Bayswack อยู่ถูกไหมล่ะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้เว้ย Bayswack คือ opp ของ Lil TJay เว้ยเพื่อนเล่าให้ฟังอย่างนี้ Bayswack Lil TJay เคยเป็นเพื่อนสนิทเพราะเขาเคยอยู่นิวยอร์กด้วยกันมา ปัญหาก็คือสมัยที่ Lil TJay ถูกยิงเข้าโรงพยาบาลเนี่ยหลังจาก Lil TJay เข้าโรงพยาบาลไปเพื่อนๆ Lil TJay เนี่ยไปเยี่ยม Lil TJay อยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมแต่ไอ Bayswack ที่อยู่กับ Lil TJay มาทุกๆวันก่อนหน้านั้นเลยไปโผล่ อยู่กับคนที่ลงมือยิง Lil TJay ครับหลังจากวินาทีนั้น Lil TJay และเพื่อนของ Lil TJay เนี่ยก็มองเบสแว็กเป็น opp ไปเลยเพราะฉะนั้นวินาทีนั้นที่ Lil TJay เดินเข้ามาในห้องแล้วเจอว่าไอ้เบสแว็กเนี่ยมันอยู่ที่นี่ด้วย Lil TJay ก็เลยอ้าวเฮ้ยไอ้นี่คือไอ้เนี่ยมันอยู่กับคนที่ยิงกูเกือบตายมารอบที่แล้วนะเพราะฉะนั้นกูจะต้องทำตัวแปลกๆแล้วล่ะทำตัวไม่ถูก PTSD เหมือนหยิบ blunt ขึ้นมาสูบสูบสูบแล้วก็ตอน Plagueboymax หา beat เปิดอยู่เขาก็ยังบ๊อบหัวอยู่เลยเพื่อนเห็นไหมล่ะ fivio ครับถ้าเกิดว่าคุณมองดีๆตอนเข้ามาตอนแรกก็สนุกอยู่สักพัก fivio ก็เริ่มจะเห็นเราเหมือนกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เบสแว็กกับ Lil TJay มันไม่ถูกกันนี่หว่าแล้วกูชวน Lil TJay มาเอ้ยนี่กูผิดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆครับไอตัว fivio เนี่ยก็พยายามจะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันดูจะ calm ลง calm ลง calm ลงแต่ plagueboymax เนี่ยไม่รู้เรื่องเพราะต้องเข้าใจว่า plagueboymax ชวนมาแค่อีเบสแว็ก เบสแว็กไปชวน fivio fivio ก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็ไปชวน Lil TJay มา Lil TJay ครับตอนเข้ามาพากูนพาลูกน้องมาด้วย20กว่าคนและทุกคนพอมาถึงดูดกัญชากันกระจุยกระจาย plagueboymax ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้ว่าเบสแว็กทะเลาะอะไรกับใครดังนั้นแหละรู้อย่างเดียวว่าที่นี่เป็น Airbnb ของเขา Airbnb ไม่ให้สูบ blunt ไม่ให้สูบปุ้นนอกจากนั้น Lil TJay เนี่ยมายังไม่เท่าไหร่พาเพื่อนมา20กว่าคนเต็มห้องสูบกันปุ้นกันเต็มไปหมดเลย Plagueboymax ก็เลยหงุดหงิดครับหัวฟาดหัวเหวี่ยงด้วยความที่หัวร้อนมากๆก็เลยหันไปพูดกับ fivio บอกว่าถ้าจะสูบกันขนาดนี้กูหยุดไลฟ์แล้วนะแล้วข้าหันมากินข้าวทำหน้าหงุดหงิดด้วยความที่ fivio กับ Lil TJay ก็ยังไม่หยุดสูบครับบอยแม็กก็หันไปอีกทีห้ามสูบถ้าจะสูบออกไปข้างนอกขอบคุณครับและพูดว่าขอบคุณครับด้วยนะแต่การที่พูดว่าขอบคุณครับแบบว่าอย่างนั้นมันคือการยิ่งกวนตีนเข้าไปใหญ่ผมรู้คุณฟังอย่างนี้มันก็คุณก็รู้สึกว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยก็ไอ้นี่มันแล้วกูเป็นถึง Lil TJay เป็น fivio แล้วกูมาในไลฟ์มึงแล้วมึงพูดอย่างนี้ใส่กูแล้วและนั่น opp กูเคย เข้าใจหรือยังว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและ Lil TJay ก็เลยยิ่งโมโหแล้วก็ต้องบอก fivio ว่าเราไปกันเถอะและในไลฟ์แก้ตัวของ Lil TJay ที่ Lil TJay บอกว่าจริงๆนะเวลานั้นที่ผมเข้าไปในห้องหัวผมก็ไม่ได้อยู่ในตรงนั้นหรอกผมคิดเรื่องอื่นอยู่เขาก็คิดเรื่องว่าอ้าวทำไมไอเบสแว็กคนอยู่กับคนที่ยิงกูมันอยู่ในห้องนี้วะนี่ไงล่ะครับคือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้คุณได้รู้ความจริงแล้วว่าไอ้ดราม่าเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรกันแน่แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องทั้งหมดนี้และเหตุการณ์ที่ผมพูดไว้ว่าสตรีมเมอร์มันแทบจะเท่ากับแรปเปอร์ในปัจจุบันเนี่ยคุณรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง peace.